เช็คสัญญาเช่าอย่างไรให้รัดกุมและปลอดภัย วันนี้นะเราจะมาพูดถึงเรื่องสำคัญสำหรับการเช่าคอนโดหรือเช่าบ้าน นั่นคือการเช็คสัญญาเช่าอย่างไรให้รัดกุมและปลอดภัย เพื่อให้คุณสามารถทำธุรกรรมได้อย่างมั่นใจและป้องกันปัญหาที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต อย่างแรกที่ต้องเช็คค่ะ คือการตรวจสอบข้อมูลผู้เช่าและผู้ให้เช่า ขั้นตอนแรกที่สำคัญนะคะคือการตรวจสอบข้อมูลของผู้เช่าและผู้ให้เช่า ไม่ว่าจะเป็นบัตรประชาชนทะเบียนบ้านหรือเอกสารการทำงาน เอกสารเหล่านี้ค่ะจะช่วยยืนยันตัวตนและความน่าเชื่อถือของคู่สัญญา ทั้งนี้ยังเป็นเอกสารที่คุณสามารถใช้ในการอ้างอิงได้ในกรณีที่มีปัญหาภายหลังนั่นเอง ต่อมาเช็คอย่างที่2ค่ะ คือการระบุรายละเอียดทรัพย์สินให้ครบถ้วน เช่น ขนาดห้องเฟอร์นิเจอร์ที่มีอยู่ สภาพของทรัพย์สินก่อนเริ่มการเช่า การถ่ายรูปหรือการทำเอกสาร สภาพทรัพย์สินจะช่วยป้องกันความขัดแย้งที่อาจเกิดขึ้นในกรณีที่มีความเสียหายเกิดขึ้นภายหลังนั่นเอง เช็คประการที่3ค่ะ นั่นคือการกำหนดระยะเวลาและเงื่อนไขการเช่าระยะเวลาของสัญญาเช่านะคะและเงื่อนไขการต่อสัญญาค่ะ ควรระบุให้ชัดเจน เช่น ระยะเวลาการเช่าเป็น 1 ปีหรือ 6 เดือน วิธีการต่อสัญญาควรระบุล่วงหน้าว่าต้องทำอย่างไร นอกจากนี้การยกเลิกสัญญาก่อนกำหนดก็ควรมีการระบุเงื่อนไขเช่นกัน เช่น ต้องแจ้งล่วงหน้ากี่เดือนและมีค่าปรับหรือไม่ ต่อไปค่ะ เช็คข้อที่ 4 ค่ะ คือการระบุข้อกำหนดการชำระค่าเช่าและค่ามัดจำข้อกำหนดเกี่ยวกับการชำระค่าเช่าและค่ามัดจำนะคะ เป็นสิ่งที่ไม่ควรมองข้าม คุณควรระบุไปเลยนะคะ ว่าจำนวนค่าเช่าคือเท่าไหร่ให้ชัดเจน วันที่ต้องชำระ วิธีที่ต้องชำระ เช่น การโอนเงินผ่านบัญชีธนาคาร และจำนวนเงินมัดจำที่ต้องจ่ายก่อนเข้าอยู่ รวมถึงเงื่อนไขการคืนค่ามัดจำเมื่อสัญญาสิ้นสุดด้วย ต่อมาค่ะ เช็คข้อที่ 6 คือการตรวจสอบข้อกำหนดทางกฎหมาย ควรมีการตรวจสอบนะคะในสัญญาเช่าว่าเป็นไปตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องหรือไม่ เช่น กฎหมายการเช่าที่ดินหรือกฎหมายคอนโด หากสัญญาไม่ถูกต้องตามกฎหมาย อาจทำให้สัญญาไม่มีผลทางกฎหมายหรือถูกยกเลิกได้ นักลงทุนค่ะควรมีการปรึกษาทนายหรือผู้เชี่ยวชาญ เพื่อให้มั่นใจว่าสัญญาถูกต้องตามกฎหมายทุกประการนั่นเอง สรุปแล้วค่ะ การเช็คสัญญาเช่าให้รัดกุมและปลอดภัยค่ะจำเป็นต้องตรวจสอบข้อมูลของผู้เช่าและผู้ให้เช่าให้ถูกต้องการระบุรายละเอียดทรัพย์สินอย่างครบถ้วน การกำหนดระยะเวลา เงื่อนไขการเช่าให้ชัดเจน การตกลงข้อกำหนดการชำระค่าเช่าค่ามัดจำ การตรวจสอบว่าสัญญาถูกต้องตามกฎหมาย เพื่อป้องกันปัญหาที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต สำหรับใครค่ะที่สนใจความรู้อสังหาริมทรัพย์ดีๆแบบนี้ คุณสามารถกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดให้กำลังใจนะคะ เพจ Propernomy Real Estate ได้เลยค่ะ